เส้นมีติเสียงมาเส้นมีติ
สวัสดีครับนะฮะพบกับผมอีกแล้วนะฮะเทพปลาไหลนะครับ อันนี้ก็จะทำตำป่านะฮะ ร้านคนละยำนะฮะคนละยำ นะ
หาย
โอเคนะครับ อันนี้ก็ใส่มะเขือเครือลงไปนะฮะ เดี๋ยวรอก่อนนะฮะ มะเขือเทศครับ อย่าลืมพนมมือนะฮะมะเขือเทศ
กะปิหน่อยหนึ่งนะ
น้ำปลาร้าแซ่บนัว นะฮะ ตอนนี้น้ำปลาร้านะฮะสั่งได้นะครับไอของ แบรนด์เทพปลาไหลนะฮะขวดละ100
กะปิ
บาทนะครับ
บ่มี
น้ำปลาครับน้ำปลา
มะนาว อ๋อเจ๊พี่จิ๋มจะพักขึ้นสิ พ่อครัว
อันนี้คือตำมะขามตำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ อันนี้คือตำมะขามนะครับ นี่อย่างนี้เลย ช่ำๆบอกเลยว่าน้ำปลาร้าแซ่บมาก เดี๋ยวขอชิมหน่อย นี่นะครับ ตำมะขามนะฮะ
เอาเคี่ยงมาได้
ใช่มากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตำป่าต่อนะครับ มะนาว
เอาไปแบบ ไปกลัวแบบ ตัวไป ป้าไม่ได้เหรอ
ส้มตำอาจจะไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าแม่ค้าแซ่บเวอร์นะครับผม
ค่ะอยู่ทางนี้ค่ะ
เสียงแทรก
สูตรง่ายๆนะครับส้มตำนะครับเขาจะปรุงรสก่อนนะครับ ถึงจะใส่เครื่องใส่ เส้นนะครับ
ช้ำจนช้ำมันมีบอกนะ
อันนี้ แบตจะหมด
อันนี้ไหมอันนี้ไหม แกกินมาเหี่ยวนี้ใส่
โอ้น้ำมะขาม เอาไปกสุกได้ปะ บอ เรียกกินเอากำนึงกำนึง ผสมผสานแน่แค่ไหนมัน
อันนี้ก็คือตำป่านะครับ เราจะลวกผักนะฮะ เตรียมพร้อมไหมนะครับ อันนี้เส้นเริ่มลงแล้วนะครับ
อ๋อ
อันนี้ผสมนะฮะเส้นระหว่างมะกอดิบกับมะกอใกล้สุกนะครับ ภาษาบ้านผมเรียกมะฮุงเหิมนะฮะ
ปะโกเฮิม
โอเค อันนี้ก็ตำป่านะครับขาดไม่ได้ขนมจีนนะฮะ
ใส่จ้ะ
ร้อนเย็นก่อน
ควิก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 
ดีจังเลยหม้อเลือดดีจัง
นะฮะท่านใดผ่านไปผ่านมานะครับ คนละยำนะฮะสามแยก <laughs> คนละยำนะฮะร้านคนละยำนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ตำแซ่บเวอร์
ใส่อะไรไล่แท้
เห็นไหมฮะ โอ้โหตำป่านะครับแซ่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 บ
เนี่ยปลาร้า
ให้ดูฝีมือนะครับการโขก
การโขกสับนะครับ
เส้น ครับ
โขกสับเจ้าของ
ครับเส้นหนุ่ม
การโขกสับเจ้าของร้านนะคะ
ฮะ เส้นขนมจีนนะครับวิธีการโขกนะฮะโขกไม่ให้แตกไม่ให้ละเอียดนะครับให้ดูนะครับ เรียงเป็นเส้นด้วย ถ้าแตกไม่ดีก็มาพี่อีกทีนะครับ อันนี้คือตำป่า
แม่นี่พอ
ใส่เครื่องเข้าไปครับ ตำป่านี่ของเราเนี่ยก็คือใส่มั่วใส่ดะนะครับใส่แน่นทุกอย่างนะฮะ ป้าบเข้าไปอันนี้เป็นหมูยอ
ใช้เส้นไหล
ไปเอาข้าวเหนียวปั้นนั้นก่อน จะเก็บส้มตำนะ
มีปลาหมึกด้วย
ไปเอาข้าวเหนียวปั้นนั้น
โอ้ย โอ้โห โอ้โหไม่อยากบอกความแซ่บไม่อยากจะบอก
นี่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 
ขึ้นตักจัดจานนะครับ แซ่บมาก
จับโอเคแล้ววะ ก็ไม่เด็ก
อันนี้จะเป็นตำป่าถาดนะครับ ท่านใดที่สนใจนะฮะแวะมาชิมได้นะครับสามแยกกกทรครับร้านคนละยำนะฮะ <coughs> กับแม่ค้าแซ่บเวอร์นะครับ น้ำลายสอแล้วฮะหลายๆท่านนะน้ำลายสอแล้วนะฮะ ชึบ
มาได้ดูแก
อ้าย ดูหน้าตาเต็มๆนะครับนี่คือตำป่านะครับตำป่าร้าน คนละยำนะครับสามแยก กกทรนะครับ แซ่บเวอร์ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะฮะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ